อร่อยซอยแตก
สวัสดีค่ะ อร่อยซอยแตกวันนี้นะคะ พามาที่เยาวราชนะคะซึ่งวันนี้นะคะ เรามาเยาวราชช่วงกลางวัน เดี๋ยวเราไปดูว่าที่เยาวราชตอนกลางวันเนี่ยมีอะไรบ้างโอเคป่ะไปไปไปกัน
ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปตะลุยเยาวราชกันเลย
ไปกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดใหม่ฝั่งตรงข้ามตรงนู้นเป็นตลาดเก่า
เยาวราช
เยาวราชแต่วันนี้ขอเดินแบบตลาดแบบใหม่ๆเลยละกัน
ใช่
วันนี้ขนมจีบเอ่อ หมูกุ้งผสมกัน โอ้โหอ๋อเปิดมากี่ปีแล้วคะพี่ หลายปีนี่คือเกินเจ็ดสิบปีป่ะ
นะ
บอกแล้วว่าแต่ละร้านในเยาวราชเนี่ยคือวัยอะเกษียณไปแล้วอะ อ่ะพี่ นี่ค่ะหกสิบบาทได้อีกละต่อเลยต่อเลย
เดี๋ยวไปแย่งเจ๊กินอย่างเดียว
เนี่ยของโปรดของโปรดนี่อันนี้เท่าไหร่คะ
สี่สิบบาทค่ะไม่ได้ใส่ไส้
สี่สิบบาทสี่สิบบาทวางวันนี้แล้วก็
ช็อปช็อปนางช็อปแล้วค่ะ
อันนี้อันนี้เขาเรียกภาษาจีนเขาเรียกว่าอะไรนะหนูชอบ
หางก๋วยท้อ
ถังก๋วยทอดชอบเก้าสิบ
เก้าสิบบาทค่ะ
เก้าสิบบาทใส่ตู้เย็น
อ่างก๋วยท้อ
ไม่กลัวอ้วนเลยนะพี่นุ๊ก
ไม่ไม่กลัวเลยชอบไส้ผักนานๆมาทีขอบคุณ
อ่า
คุณค่ะ
นะคะสวัสดีค่ะค่ะป้าเดี๋ยวเราไปต่อเลยค่ะ นี่มีเปามีเปาอันใหญ่ๆเลยอะใหญ่เท่าหน้าใหญ่เท่าหน้า
ปกติจะค่อนข้างแออัดนะคะแต่ว่าวันนี้บ่ยั่นนะคะเพื่อของกินมา หิวมาก
นี่เลยค่ะร้านขั้น ขั้นกี่น้ำเต้าทองพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ขอแวะซื้อจับเลี้ยงก่อนนะ
จับไงจับเลี้ยงด้วยไม่ใช่
รอบแล้วพี่ไปเลี้ยง แต่เดียจ่ายเดียเข้าไปเลยเข้าไปเลย โหอะไรอ่ะสร้างโฮ
ตังโฮโลเลี้ยงเต้ค่ะ
คือทานแล้วเนี่ยจะรู้สึกแบบว่า แก้ร้อนในเนาะ
เดี๋ยวนี้นะบัวบกบัวบกแก้ช้ำใน
ช้ำใน
กำลังช้ำ
เปิดตั้งแต่พศสองสี่สี่สี่กี่ปีแล้วคะพี่คะ
ร้อยสิบแปดปีแล้ว
ร้อยสิบแปดปี
ร้อยสิบแปดปี โอ้ยเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดตั้ง
นี่
หลายรอบเลยเนี่ยไม่รู้
ถึงแล้วถึงแล้วใช่ไหมจะบอกว่าร้านลอดช่องร้านนี้นะที่แยกหมอมีเนี่ยทานตั้งแต่พี่เด็กๆเลยนะเดีย
ร้านในตำนานเลยใช่ไหมพี่นุ๊ก
ร้านในตำนานเลยเจ็ดสิบกว่าปี
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่แบบว่าไม่ได้เจอกันนานมากเลยเนี่ย มามามามีอะไรบ้าง
กันเลยค่ะ
นี่ปกตินะร้านเนี้ยร้านเนี้ยโอ้โหแบบรสช่องเขาต้องจัดไว้ก่อนเลยเป็นแก้วๆอย่างนี้
เดี๋ยวเจ๊ตักให้เองเลยนะ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะวันนี้เจ๊
Exclusive มาก
นี่เวลาทานเนาะเจ๊โอ้นี่ต้องคนอะไรจะทานเลยแก้วนี้แบบ เป็นแบบสมัยก่อนอะ
ค่ะ
นี่ถ้าแตกทำไงคะเจ๊
ซื้อใหม่สิคะ
เออ
ซื้อใหม่ไม่น่าถามอะไร
แปลกๆอะ
ถามอะไรแบบว่า stupid มาก
โอ้
เจ๊คะทำไมต้องลอดช่องสิงคโปร์คะ
อ๋อสมัยก่อนก็คือขายแต่ขายว่าลอดช่องมีโรงหนังชื่อโรงหนังสิงคโปร์ส่วนมากอ่ะลูกค้าเขาจะชวนกันมาทานลอดช่องหน้าโรงหนังสิงคโปร์แล้วต่อต่อมาก็ คำว่าโรงหนังก็ตัดไปเรียกสั้นๆว่า
ลอดช่องสิงคโปร์
ลอดช่องสิงคโปร์
แล้วตอนนี้โรงหนังอยู่ไหนแล้วคะ
มี story
โรงหนังรื้อไปแล้วนะคะ ค่ะ อร่อยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณคิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มคุณคิมก็เป็นเจ้าของร้านนะคะ
ใช่
หูฉลามไชน่าทาวน์สกาล่าครับ
อ่า
ภัตตาคารนี้มีมากี่ปีแล้วคะ
ถ้าสาขานี้ก็อยู่ราวๆสิบกว่าปีแล้วครับ
อืม
แต่ส่วนสาขาดั้งเดิมก็ข้างๆกันจะเปิดมาประมาณสัก เรียกได้ว่าประมาณห้าสิบกว่าปีได้ครับ
โอ
ห้าสิบกับหกสิ้บปีได้
signature ของร้านนี้เวลามาถึงแล้วต้องสั่งอะไรคะคุณคิม
ส่วนใหญ่ที่นี่มาถึงอันดับแรกลูกค้าจะสั่งคือหูฉลามน้ำแดงเลยเดี๋ยววันนี้จะมีอ่าพอดีจะแนะนำเป็นกุ้งแม่น้ำอบวุ้นเส้นเป็ดปักกิ่งปอเปี๊ยะฮ่องกง
อ่ะ
แต่ละเมนูนี้เป็นแบบว่าสูตรอืม
ดั้งเดิม ใช่ครับ
มีเปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันครับ
โอ้ตั้งแต่กี่โมง
ก็ตั้งแต่สิบโมงครึ่งจนถึงตีสองครับผม
โอ้ ตีสอง
ใช่ครับ
โอ้โห มาเยาวราชทั้งทีนะอย่าลืมนะคะมาร้านนี้ค่ะหูฉลามสกาล่า
ได้ ครับผม
โอ้โห มาแล้ว
จัดเลย
หูฉลามน้ำแดงสกาล่าเลยนะอ่า
ใช่ อ่า
ควันขึ้นปุ้ยปุ้ยปุ้ยลอย
ผักสดมาก
ใส่ไปเลยดูนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
เอาถ้วยมารอเลย
มีทั้งหูฉลามแล้วก็ปูด้วย
เนื้อปูใช่ หืม ร้อน <laughs> ตัวน้ำมันเนี่ย
อืม
ไม่เหนียวนะ เข้มข้น
อืม
ใส่แค่พริกไทยอย่างเดียว
ยังไม่ทันเคี้ยวเลย
หายไปแล้วใช่ไหม
ละลาย รสชาติกลมกล่อมแบบพอดีมาก
อืม ค่ะ
สุดๆ โอ้ย คนเสิร์ฟก็น่ารัก อันนี้อะไรครับ
เป็ดปัก
เป็ดปักกิ่งอ่ะมาดูกัน มาดูกัน อันตรงไหนคะกิ่งคะ
เนี่ยค่ะกิ่ง
นี่
ขอกิ่งได้กิ่ง
กิ่งคืออยู่ตรงนี้ วิธีการทานก็คือว่านี่มาเป็นแผ่นอย่างนี้ นี่ม้วนเป็นโรตีไส้เป็ดปักกิ่งอือหือ
อืม ยำ
อือหือ อร่อยมาก
ไม่เชื่อ
จริงๆอ่า
ไม่ใช่โรตีสายไหมนะคะ นี่เป็ดปักกิ่งถึงคิดว่าเป็นโรตีสายไหม อืม
อืมหอมมาก อืม
มันกรอบมันก็หอมมากเลยค่ะ
อร่อยมากอ่ะ
อืม ใช่ใช่
นี่จะกินคำที่สองเลยนะเนี่ย
เอาเลย
เดี๋ยวรอท้อง เดี๋ยวรอจะนานโอ
อื้ ม
ปอเปี๊ยะฮ่องกง
ปอเปี๊ยะห้อง
ที่เขาเออที่คุณคิมบอกว่าไม่เหมือนที่อื่น
ใช่ สูตรพิเศษ
สูตรพิเศษเดี๋ยวเราต้องมาชิมกันว่า สูตรพิเศษเนี่ยความพิเศษคืออะไร
ความพิเศษอืม
เราจิ้มนะคะกับน้ำจิ้มบ๊วยนะคะ ดูดูดูโอ้โห น่าทานไหมมือสั่นน่ะ อือหือ อือหือ
เป็นไงคะ
นี่มันคือกุ้งเลยนะคะเนี่ยแค่
เหมือนไม่มีแป้งเลยอ่ะ
เหมือนเหมือนแบบไม่ได้ทานแป้งอ่ะ
ใช่
อย่างนี้ทานอย่างนี้ไม่อ้วนแล้วพี่ว่า
อืม
ได้อยู่ได้อยู่ อร่อยมากเลยค่ะ อันนี้เมนูอะไรคะ
กุ้งอบวุ้นเส้น
กุ้งอบวุ้นเส้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กุ้งอบวุ้นเส้น กุ้งแม่น้ำ
อ่า กุ้งอบวุ้นเส้นแม่น้ำกุ้งแม่น้ำนี่เลย
กุ้งแม่น้ำ
เอากุ้งจุ่ม <laughs> จิ้มจิ้มเข้าไป
จิ้ม
อืม
เข้าทีละอย่าง
อร่อยมากเลย
ที่จิ้มอย่างเดียวเลยเนาะ
อืม เป็น
แม่น้ำปากใหญ่ของเรา
อืม
น้ำจิ้มอร่อยจริง
คือรสชาติเขาไม่เผ็ดจนเกินไปอ่ะ
เปรี้ยวเปรี้ยวๆนะเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
อืม
แล้วพบกับอร่อยซอยแตกได้ทางช่องห้านะ วันจันทร์บ่ายสองโมงสิบห้าค่ะ
อ่าแล้วก็ทุกดิจิตอลแพลตฟอร์มนะคะผ่านเพจ ที วี ไฟว์ เอช ดี วัน ค่ะ แล้วอย่าลืมทุกวันศุกร์ ที จี เอ็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก เวลาบ่ายสองโมงไปกันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ